ทดสอบลู่วิ่งนะครับสุดยอดมากครับ ครับพ่อพันธุ์ครับ นี่ครับพ่อพันธุ์ของที่นี่นะครับ สวยมาก นี่ของเพื่อนที่เอามาครับ ที่เอามาลอง ลู่วิ่งนะครับ โอเคครับมีอาหาร นี่ครับผมทำเองนะครับ จากขวดโค้ก นี่ก็น้ำอัตโนมัติครับที่ผมทำ ที่ให้ข้าวอัตโนมัติที่ผมทำนะครับ โอเค ลู่วิ่งครับ พรมก็เพิ่งมาใหม่นะครับ ครบชุดเลยครับ จะมีมุ้งอีกครับ แต่ว่าให้ดูอย่างนี้ครับ จะได้เห็นชัดๆ